สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ ตลาดเนี่ยยังจับตาเรื่องของการประชุม Jackson Hole นะคะในวันศุกร์นี้โดย Hedge Fund เนี่ย bet ว่าเฟดเนี่ยจะขึ้น คือบ่งชี้ของความเป็น hawkish ที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ และให้น้ำหนักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนกันยายน สะท้อนผ่าน bond yield ที่เร่งตัวขึ้นและดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ Fed Watch เนี่ยได้บ่งชี้ว่านักลงทุนเริ่มมีความไม่มั่นใจเกี่ยวกับการเร่งขึ้นของดอกเบี้ยนะคะ หลังจากที่ยอดขายบ้านใหม่นะคะมีการปรับตัวลดลงมา สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์มาที่ระดับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยูนิตในเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับตัวเลขการสร้างบ้านก่อนหน้าที่ชะลอตัวลงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยยอดขายบ้านใหม่เนี่ยลดลงจากดอกเบี้ยเงินกู้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงราคาบ้านที่สูงขึ้นจาก supply ที่น้อยลงค่ะ นอกจากนี้เนี่ยสหรัฐยังมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ Composite นะคะซึ่งรวมทั้งภาคการผลิตและบริการเนี่ยหดตัวที่ระดับ สี่สิบห้า จาก สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะซึ่งเป็นการหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองนะคะโดย พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม และ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการหดตัวมาที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะคะภาคบริการเนี่ยถือว่าเป็น portion ใหญ่ของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะทำให้กดดันตัวของ พี เอ็ม ไอ Composite รวมนั่นเองนะคะที่ก็เลยเป็นแรงกดดันให้หดตัวลงค่อนข้างมากนะคะตลาดจึงตีความว่าเฟดเนี่ยอาจจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะคะหลังเศรษฐกิจชะลอตัวท่ามกลางเงินเฟ้อที่ผ่านจุด peak ไปแล้วค่ะเงินเฟ้อสหรัฐมีแนวโน้มที่จะประกาศ ซี พี ไอ อะค่ะของสหรัฐจะกำลังจะประกาศในเดือนกลางเดือนกันยายนซึ่งมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากตัวเลขของ พี พี ไอ จี นะคะที่ชะลอตัวลงและอีกปัจจัยก็คือราคาน้ำมันและก๊าซที่ลดลงจากระดับสูงนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสามของ contribution ในสัดส่วนของเงินเฟ้อค่ะทำให้ Fed Watch probability ค่ะซึ่งให้น้ำหนักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ ห้าสิบ basis point เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะเดียวกัน เจ็ดสิบ basis point เอ่อ เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดห้า นะคะก็คือยังไม่แน่นอนต่อไปนะคะตอนนี้อยู่ระดับระดับที่ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะการให้โทน hawkish ของ hedge fund ในการประชุม Jackson Hole นะคะทำให้ตลาดซึมซับกับประเด็นลบและกดดันตลาดหุ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะทั้งนี้หากไม่ได้เป็นไปตามที่ expectation ไว้นะคะก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาพุ่งขึ้นได้นะคะโดยล่าสุดเนี่ย Goldman Sachs ให้น้ำหนักสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะจากการปรับลดของราคาก๊าซและน้ำมันบ่งชี้การชะลอตัวของเงินเฟ้อนะคะและการชะลอตัวของเศรษฐกิจมาจากเรื่องของ housing market นั่นเองค่ะสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย flat นะคะในแดนลบจากความไม่แน่นอนเรื่องของดอกเบี้ยนะคะท่ามกลางตัวเลขบ้านที่ชะลอตัวลงในขณะเดียวกันหุ้นกลุ่ม Energy ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการลดลงของ supply นะคะทั้งท่อแก๊ส Nord Stream แล้วก็ ซี อาร์ ซี นะคะรวมถึงแนวโน้มการปรับลดการผลิตของ OPEC นั่นเองนะคะในขณะเดียวกันในดีลระหว่างสหรัฐและอิหร่านยังคงเป็นปัจจัยกดดันรวมถึง demand ของเศรษฐกิจของโลกนะคะที่อาจจะชะลอตัวลงจากภาวะเศรษฐกิจค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ประมาณ เก้าสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะคะที่ระดับเดิมในขณะเดียวกัน Brent เนี่ยพุ่งไปแตะที่ หนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรลนะคะหลังความกังวลเรื่องของ Energy Crisis ในยุโรปช่วงฤดูหนาวค่ะค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงแตะระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า หลังตัวเลขเศรษฐกิจออกมาชะลอตัวนะคะในขณะที่ bond yield ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบ spread สองทับสิบปียัง invert ที่ระดับลบ ศูนย์จุดสองสี่ real yield ปรับตัวนิดหน่อยนะคะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุ จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ระดับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญหลังดอลลาร์อ่อนค่าในกรอบแคบในขณะที่ real yield เนี่ย flat flat ที่ระดับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะคะ ทั้งนี้เนี่ยทองคำมีแรงซื้อจากการเป็น safe haven หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกแถลงเตือนคนอเมริกันนะคะ ให้รีบเดินทางออกจากยูเครน โดยมีแนวโน้มว่ารัสเซียจะเพิ่มความรุนแรงในการโจมตียูเครนในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันชาติของยูเครนนั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวลดลงนะคะจากแรงกดดัน แล้วก็มีประเด็นเรื่องของที่นักลงทุนทั่วโลกในกังวลในการเข้าสู่ recession มากกว่าตลาดสหรัฐนะคะ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งรวมถึงเศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวลง ซึ่ง imply จากค่าเงินที่อ่อนค่าลงมาอย่างมากนะคะ ค่าเงินยูโรอ่อนค่ายังอยู่ระดับต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีจากความกังวลเรื่องของ energy crisis เงินเฟ้อในทิศทางเดียวกับพาวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ Composite เนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนะคะ หดตัวนะคะ พี เอ็ม ไอ Composite ของยุโรปค่ะ หดตัวที่ระดับ สี่สิบเก้าจุดสอง และ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและบริการในส่วนประเทศส่วนใหญ่ในยูโรโซนก็หดตัวลงจากแนวโน้มเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะ อังกฤษมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและการบริการเช่นเดียวกันนะคะ ก็ชะลอตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีความกังวลเรื่องของการ strike ด้วยนะคะ ก็อาจจะกระทบกับ supply chain โลกได้นะคะ โดยอังกฤษเนี่ยเป็นฐานการรับสินค้าจากหลายประเทศในโลกโดยเฉพาะจีนนะคะ ทั้งนี้เนี่ยจากเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะคะทำให้ตลาดตีความว่าอังกฤษอาจจะเข้าสู่ภาวะ stagflation ก็ได้ค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะสามารถปรับตัวในแดนลบนะคะจาก sentiment ในตลาดโลกและดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นค่ะ ทั้งนี้เนี่ยความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจจีนยังเป็นที่ถกเถียงกันนะคะ ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเพิ่มไหมหรือว่าจะมีการเพิ่มสภาพคล่องต่อไปหรือเปล่านะคะ ให้กับตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่กังวลอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์หลายแห่งยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจจีนนะคะ และเชื่อว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจหดตัวจนเข้าสู่ภาวะถดถอยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ